สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน คลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีกุมนี้ก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็น คนโทเทน้ำลงพื้นนะคะ ลักษณะของการเทน้ำลงพื้นก็คือเป็นคนที่มีจิตใจชอบช่วยเหลือคนนะคะ แบ่งปันได้ไม่มีสิ้นสุดนะคะ ก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่ชอบมีการคิดการวางแผนอะไรเนี่ยรอบคอบนะคะ แล้วก็ชอบการเปลี่ยนแปลงรักอิสระไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ ยิ่งอายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นนะคะ ก็จะมีความคิดที่นอกกรอบมากขึ้น บางคนก็ถ้าคนมองไม่ทันก็จะนึกว่าความคิดเพี้ยนๆคือเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จโดยไม่คาดคิดนะคะ โอเค นี่ก็เป็นลักษณะอิทธิพลของเดือนเกิดนะคะ ส่วนปีเกิดวันเกิดเวลาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทำให้บุคลิกไลฟ์สไตล์นี่ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็มาดูไพ่กันเลยนะคะ เราดูไพ่ของ ตัวตนดีกว่านะคะ ตัวตนก็จะได้ไพ่ Temperance ก็เป็น นางฟ้านะคะ นางฟ้ามีปีกที่ถือถ้วยน้ำนะคะ แล้วก็เทน้ำเข้าหากันนะคะ เป็นลักษณะของการที่พยายามจัดสมดุลให้กับชีวิตนะคะ วางแผนการว่าทำยังไงที่จะ ทำทุกอย่างได้ดีที่สุดทำให้ชีวิตการงานชีวิตส่วนตัวสุขภาพเนี่ย สมดุลนะคะ ไม่ทำให้เหนื่อยหรือว่าทุกข์จนเกินไปนะคะ แต่ก็รวมถึงเรื่องมีการเดินทางนะอาจจะมีการเดินทางนะคะ แล้วก็อีกใบนึงก็จะได้เป็นไพ่เกี่ยวกับ ไพ่คทาคทาก็เหมือนกับการงานหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะคะ คนที่ว่าคิดจะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เริ่มจะมองเห็นความสำเร็จมีแสงสว่างอยู่นะคะ ด้านใดที่เราสนใจอยู่ก็จะเริ่มออกดอกออกผลนะคะ เราก็นี่คือตัวตนของเราในเดือนเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ บางคนก็แบบว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า หาทางออกไม่ค่อยเจอนะคะ แต่เดือนนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เราดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายก็จะได้ไพ่ The Sun The Sun ก็เป็น แสงสว่างนะคะ ความอะไรความสำเร็จกำลังเข้ามาหาเราแล้วนะคะ แสงสว่างแสงพระอาทิตย์นี่ก็มีเป็นดาวที่ว่า ให้แสง กับ คนทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ในรูปก็จะเป็นเด็กนะคะ เด็กที่แบบ ขี่ม้าขาวมาก็คือเรียกง่ายๆก็คือว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเริ่มเข้ามาหาเราและเริ่มส่องสว่างมาหาเราแล้วนะคะ แต่ก็ไอ้ข้างๆนี่จะเป็นรูป การที่ว่าเรา ถ้าเกิดว่าคิดจะทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าวางแผนการอะไรใหม่ๆนี่ก็ต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย แต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่า คือเริ่มความสำเร็จเริ่มเข้ามาหาเรานะคะ รวมถึงไอ้สิ่งที่ว่าค้างคานะคะ ค้างคาใจหรือว่าในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ว่าเรากำลังไม่ได้ตัดสินใจเนี่ย เดือนนี้ก็จะจำเป็นจะต้องเลือกไปทางใดทางหนึ่ง เลือกตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะบางคนก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกเรื่องการศึกษาหรือไม่ก็ครอบครัวนะคะรวมถึงเรื่องการเดินทาง บางคนก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าไม่น่าจะเสียอย่าง หรืออาจจะจำเป็นต้องเสียก็ได้นะได้ไพ่ ราหูนะคะได้ไพ่ราหูราหูนี่ก็ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพวกบางคนนะคะ ก็จะเป็น น่าจะเป็นพวกเงินใต้โต๊ะอะไรพวกนี้นะคะบางคนก็จะชอบเสียกับพวก สิ่งบันเทิงหรือว่าความลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งก็จะใช้เงินในด้านนั้นนะคะ อาจจะเป็นพวกค่าปรึกษาค่าคอมมิชชั่นที่ว่าเราจะต้องจ่ายฟรีให้กับเขาหรือว่าจ่ายใต้โต๊ะก็เป็นไปได้นะคะมีสิทธิ์นะคะเพื่อจะให้ได้สิ่งที่ดี กว่ามานะคะก็สามารถที่จะเราก็จะต้องเปย์ไปคือไพ่ไอตัว Devil เนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่เราจะต้องจ่ายให้กับบุตรบริวารหรือไม่ก็เป็นสิ่งที่ในด้านลบพวกบันเทิงงานกลางคืนหรือว่าไอ้พวกงานแบบที่เราจะต้องมีการแจกเงินแจกค่าคอมมิชชั่นอยากจะได้อะไรมาก็ต้องแลกเปลี่ยนออกไปนะคะ รวมถึงเกี่ยวกับพวกเรื่องความรักนะคะเรื่องชู้สาวเนี่ยมันพา ต้องเป็นมันก็ต้องมีการใช้จ่ายในด้านนี้แหละในด้านความรักนะคะ ในด้านความรักเพราะว่ามีเดือนนี้มีไพ่เกี่ยวกับถ้าพูดถึงความรักก็อาจจะมีไพ่เกี่ยวกับพวก ผิดหวังหรือว่ากัดกลุ้มใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะมีเกี่ยวกับมันมีได้ไพ่สามดาบนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผิดหวังไปรักคนที่ว่าไม่สมควรจะรักไปแอบรักหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามีคนมาพูดหรือว่ามาทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องดีๆนะคะเรื่องดีๆก็คือเกี่ยวกับโชคลาภนะคะโชคลาภ นี่ก็ได้ไพ่เดทกลับหัวนะคะเดทก็เป็นอัศวินโครงกระดูกนะคะ ก็จะส่วนใหญ่ไพ่นี้ก็จะหมายถึงการสิ้นสุดสิ่งใดสิ่งหนึ่งการก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะรวมถึงการที่แบบ ผ่านการสูญเสียอะไรมาอย่างหนึ่งนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ มันอยู่ในไพ่ลาภะนี่ก็ขอว่าทายว่านะคะโชคลาภของเราในเดือนนี้เป็นลาภลอยนะคะหรือว่าสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้ก็อาจจะมาจากสิ่ง จากการที่ว่าแลกเปลี่ยนนะคะการสูญเสียไปอย่างเช่นพวกกรมธรรม์หรือว่าพวกมรดก เป็นต้นนะคะ ถ้าคนนะคะคนที่ชอบไหว้พระขอพรเสมอๆนะคะแล้วก็มักจะได้โชคเนี่ยกับสิ่งเหล่านี้นะคะก็ อัศวินโครงกระดูกบางคนเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็น เจ้าแห่งความตายนะคะถ้าของคนไทยก็อาจจะหมายถึงท่านท้าวเวสสุวรรณก็เป็นก็ได้นะคะถ้าเกิดคิดจะไปขอพรหรือว่าบางคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็ แนะนำนะคะตามไพ่นะคะก็คือเราก็ไปไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าโดยทั่วๆไปก็เนี่ยมันโชคลาภมาจากสิ่งที่ว่าเหมือนกับแลกเปลี่ยนไป หรือไม่ก็ เดือนนี้นะคะ จะมีโชคมีโอกาสในการเริ่มต้นจาก จุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง แล้วก็จะ คือว่าโชคลาภก็จะได้มาการเป็นโอกาสอาจจะเป็นย้ายที่ทำงานจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ทำงานต่างประเทศนะคะหรือว่าติดต่อต่างประเทศรวมทั้งโซเชียลอะไรพวกนี้นะคะก็ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่มันก็ให้ผลดีนะคะรวมถึงคนที่มีโอกาสจะได้ไป ต่างประเทศด้วยนะได้ไปต่างประเทศนะคะ เดือนนี้นะคะสำหรับบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกกดดันนะคะรู้สึกกดดันหรือว่าจะต้อง อยากอยู่คนเดียวอยากตัดสินใจอะไรคนเดียวนะคะเหมือนกับว่าเรากำลังจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเราก็ต้องการความสงบ เป็นลักษณะของว่าจะไปต่อด้านไหนดีนะคะมันมีทั้ง Hanged Man Hanged Man ก็คือกดดันอย่างเงี้ยเวลาอาจจะเป็นสิ่งที่มากดดันอาจจะเป็นบุคคลหรือเป็นเวลาหรือว่าไม่ก็เป็นความคิดของเราก็ได้นะคะแต่ว่าก็ยังมีไพ่แห่งปัญญานะคะคือไพ่ Hermit ก็คือเป็น เหมือนกับนักบวชอ่ะบางคนเขาก็เรียกฤาษีนะคะถือตะเกียงตะเกียงก็คือเป็นปัญญานะคะให้ผลทั้งปัญญาทางโลกการศึกษารวมถึง ทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะคะ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะตัว Hermit เนี่ยนะคะ ก็คือว่าเราก็จะหาทางออกที่ดีขึ้นแต่อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมึนๆมันรู้กำลังคิดอ่ะต้องใช้เวลาบางคนก็จะไม่อยากจะยุ่งสุงสิงกับคนมากนักนะคะเดือนนี้นะคะสำหรับบางคนนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เข้าวัดทำบุญนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ High Priestess นะคะ High Priestess นี่ถ้าเกิดถ้าพูดถึงความรักก็หมายถึงว่าการถูกหลอกนะคะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์การถูกหลอกการที่ไปแอบรักคนอื่นหรือว่าการ เป็นบุคคลมือที่สามนะคะนอกจากนั้นนะคะตัวไพ่เนี่ยนะคะเป็นนักบวชหญิงเนี่ยนะ High Priestess ก็ยังหมายถึงการไปหาหมอการเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะรวมถึงการเข้าไปถือศีลด้วยนะคะมันอยู่ใกล้ๆไพ่ Hermit ก็อาจจะมีการไปถือศีล ทำจิตใจพัฒนาจิตใจให้ดีขึ้น มันก็จะทำให้ชีวิตดึงดูดสิ่งที่ดีๆมานะคะ กุมภาพันธ์นี้ในบางทีอาจจะรู้สึกว่าโชคลาภอะไรหรือว่าสิ่งที่ดีๆมันอาจจะเคลื่อนตัวมาช้าๆนะคะบางคนก็ใจร้อนรอไม่ได้นะคะแต่ว่าเขาก็ค่อยๆมาหาเรานะ รวมถึงความรักด้วยนะคะบางคนก็มีความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะมีความรักเปิดเผยไม่ได้ หรือไม่ก็การที่ว่าเรา อาจจะมีแฟนแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะคนที่มีแฟนได้อยู่ด้วยกันเป็นลักษณะของความรักที่ว่าปิดบังอ่ะ รู้กันอยู่สองคน สำหรับคนที่ชอบศึกษาก็มีโอกาสที่จะไปศึกษาเล่าเรียนนะคะหรือไม่ก็หาหนทางหาอาชีพใหม่ๆหาอาชีพใหม่ๆหารายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ ไพ่ปุตตะได้เดอะสตาร์กับหัวนะคะก็คือการ เริ่มงานใหม่ๆนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกตกแต่งนะคะตกแต่งสิ่งที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับเรานะคะรวมถึงร่างกายของเราด้วยนะคะทำให้มันสวยมากขึ้นหรือบางคนก็เสียเงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารสัตว์เลี้ยง ก็ตามนั้นนะคะ สรุปก็คือว่า มันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยมันมีอุปสรรคเยอะเหมือนกัน อาจจะเชื่องช้าบางคนก็จะรอไม่ได้นะคะแล้วก็มีไพ่ judgment นะคะ judgment ก็คือทำดีได้มันเหมือนกับเป็นรูปเทพเจ้ามามีปีกมาบอกข่าวให้กับเราอะนะข่าวทั้งดีหรือทั้งไม่ดีเนี่ยแต่ก็ น่าจะเป็นข่าวที่ดีนะคะเพราะว่ามันอยู่ระหว่างจักรพรรดิอยู่ระหว่าง Empress กับ Emperor นะคะก็น่าจะเป็นข่าวที่ดีนะคะซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตเราทำให้เราตัดสินใจนะคะแต่ว่าไพ่นี้มันเป็นลักษณะของแบบเหมือนกับว่ามาบอกข่าวนะคะมาบอกข่าวให้กับให้โอกาสให้ชีวิตใหม่นะคะก็หมายถึงว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆรับสิ่งดีๆนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะคะก็คือ ถ้าเราทำดีเราก็จะได้ดีถ้าเราทำไม่ดีเราก็อาจจะต้องรับสิ่งที่เราทำนะคะ ก็โอเคก็เหนื่อยหน่อยนะคะแล้วก็ไอ้ความสำเร็จก็ค่อยๆมาก็อาจจะต้องทำใจแบบว่ารอได้นะคะรอได้เพราะว่า โชคหรือถึงมันจะมาช้าแต่ก็ถือว่าเราสามารถรับได้นะคะแล้วก็ตามนี้นะคะตามที่ไพ่บอกค่ะก็คือแล้วก็ระวังเรื่อง การทำร้ายจิตใจการใช้คำพูดทำร้ายใจกันนะคะก็ปล่อยไปบางทีเราก็เป็นคนทำให้คนอื่นเสียใจหรือสะเทือนใจเหมือนกัน สำหรับครอบครัวนะคะครอบครัวก็ อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยบางคนก็ชอบคิดถึงนะบางคนก็ คิดมากก็อาจจะคิดถึงอดีตหรือว่าคิดถึงความสุขคิดถึงบ้านบางคนก็อาจจะไกลบ้านอาจจะแบบคิดถึงบ้านเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ ก็ขอ จบแค่นี้นะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรจะคอมเมนต์แนะนำก็ ไลน์ก็เม้นมาบอกในช่องของ Khun Me Ong_ ได้นะคะจะได้แบบปรับปรุงให้ดีๆขึ้นนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะกับสิ่งที่ดีที่จะมาถึงการขอพรการรับโชคลาภช้าหน่อยแต่ก็ได้มานะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ